ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับเราอยู่กับหนุ่มจอนนี่น้องนัตตี้นะพี่น้องนะขวัญใจทีมงานไอ้หนุ่มหนามนคนยโสเหมือนเดิมคือเก่าหลังจากที่บ้ามีสั้นโบดินตับตับยุป้าปอดบ้ามีสายใจแห้งเลยส่วนน้องๆเข้ามาหาเบิ้งเฮ้ยห่วยแบบนี้โอ้มันสิบ่พอที่นัตตี้คือจังไดโอ้เขาต้องคอยดึงมาวะ
เปิดออกเปิดแล้ว
เปิดแม่นวะเออเดี๋ยวไหนก็ได้มั่งเลยมันบ่พอมันอีกหรอกยิ่งเหรอจังไอ้จังเอาลงให้เพิ่นเนาะจังเอาลงให้เพิ่นจังเอาลงให้เพิ่นค่อยเอาลงให้เขาต้องขุมถ้าไม่ได้อีกบักสองซาวหมดไม่ต่ำกว่าสองขวดวันนี้เบิ่งนี่เด้อว่ามันไปจังใดมาจังใดเฮาบ่ฮอดบริเวณใดแล้วเพราะว่านั่นกองเขายังม่านยังมีอยู่เดียนนี่พ่อไปไว้นี่พี่น้องเลย
มันทำไมมันทำไมอยู่แบบเงียบๆจังอะไม่ดิ้นไม่ไม่อะไรเลยนะ
เดี้ยนตับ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 ผู้เดียน
ตอนเนี่ยตอนเนี้ย
เอาตอนนี้มันจะไปดิ้นได้ไงมันตายแล้ว
อ๋อ
คิดว่ามันลงน้ำว่านาตี
ลงครับลง
เออเพราะว่ามันมันบ่หนานะมันบางมันไหม
แต่แต่โชคดีก็คือได้เห็นอยู่นี่เลย
อืม
ซึ่งหนูใหญ่พร้อมมา
ใหญ่แล้วเขาก็ลงกวางเขาเนาะดิ้นคักดิ้นเนี่ยเด้อดิ้นออกจากนี่แถวใหม่แถวใดเฮานี่แล้วเอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับตื่นเต้นแห้งพี่น้องเย็นนี้ตื่นเต้นบอกได้คำเดียวบอกได้คำเดียวว่าตื่นเต้นแห้ง
ตาย
อยากได้ตนได้โตมันไอ้มีว่าสิอยู่ใต้น้ำพุ่นแหล้วคอยตีนเศร้าเบิ่งแล้วเฮ้ยจังใดคือมันสิบ่ตายบ่นะตีมันเป็นไปบ่ได้นะจ้าขนาดนี้ดิ้นเป็นตะปานเป็ดตกน้ำปานไก่ตกน้ำบ่ดิ้น
ตรงคันนี้มันอันนี้เนี่ย
ฮะ
มันไปทัวร์เวลามันมันดิ้นมันหมุนมันกว้าง
อืม มันสิกลับไปยังสั่นอยู่วะพี่ดิเสียงมันเงียบอยู่พี่ดิทางใหม่พี่ดินี่เอากวางเขาอ้อยไปอยู่กลางปอดเลยนั่นแม่จังว่าก็คิดอยู่ดิว่ามันสิไอ้นี่
ปีกคักแหล้วยิงแบบนี้สิ บ่เหลือ
โอ้ยก็มั่นใจเขาเนาะดิ้นคักก็ดอก สิอยู่ใต้น้ำบ่วะ คันบ่ซี่ลงมันเป็นไปได้อยู่บ่คือนาที
จมแล้วไอ้ หมูมันดิ้นจมใต้พุ่นละใต้พักปอด มันแม่นแฮงตกลงไปข้างอันนี้ แฮงมุดลงไปอีก
ว่า
อืมนี่เพราะว่าเบิ่งลักษณะแล้ว นี่
อืม เฮาสิเฮ็ดจังไดบาดนี้
เพิ่นเปิดออกก็บ่เบิดบ่แล้วแหล้ว <laughs> ไล่เด้
บ่เหลียวเฮา เฮาเปิดงุ้มแตบริเวณมันนี่แหม ได้บ่ คือจังได
น้ำลึกเลยดิ
บ่เลิกหลายอยู่บ่
ลึกเถิกเนี่ย
โอ้ยสวยอีกแล้วพี่น้องเอ
เมต้รกว่า
ย โอ้
อู้สิได้ใน
อยู่หันมันก็ไปแถวบริเวณน่ะเตียนเงียบอยู่หันเลย โอ้ยดินก็ซ่าว่าท่านเอาลงไปซ่าว่าท่านเอา ว่ากันบ่ได้ตัวนี้บ่ได้อีกเลยที่ปีหน้าพุ่นนี้สิมีสิทธิ์ได้ยิงอีก เออ
มีมีมีอยู่จักหม้อง
ฮะ
หม้องอ้อย
หลาย
อืม
เป็นสิบ
แต่ว่าเป็นหนูทางนี้เป็นแต่หนูใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่การันตีใหญ่ได้อยู่หน้าอีหลีก็สองตัวก็ใหญ่
นะครับ
อ้าวจังใดเนาะพี่น้องเอ้
เบิ่งได้
ย สิอยู่ในน้ำนี่ละลงบ่จอนี่ ลงไอเอาตีนเอาไดเขี่ยเบิ่งนั่นแหล้ว มันต้องดิ้นวนน่ะนะคือว่า มันเริ่มลงไปเลยบ่นั่น
ครับ เลิกคือกะดีไอ้
โอ้ยจังใดเนาะบาด
นู่นนะ ดูไม้สุดไม้เลย
โอ้ยกูเสียดายเด้ บาดนี่
อี
เอาจังใดดีพี่น้อง เอาจังใดดีนี่ พี่น้องสมาชิกท่านใดเคยมีประสบการณ์เอาหนูอยู่ป่าปอดบอกนี่เลยครับเด้อ บ้ามีสั้นโว้อยู่นี่ละมันดิ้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 นตีเป็นเครื่องวงกลมตีเป็นเครื่องวงกลมเราเงียบบ้ามีว่ามันสิเอาหัวซี่ลงน้ำเจนี่คันเดาบ่ผิด ดิ้นดิ้นตับตุบตับตุบตับเลยแบบโอ้ยซ้ำปะควาถือทุบหัวเอา เป็นตะเลียใจสิได้ยินแบบมือเขาไปเศร้าน้ำบ่ทันนั่นไหม คันมันเงียบไปเลยแปลว่าเฮาวื้อบ่ถูก สิไปจังได
ปลาไหลครับปลา
อืมเฮาบ่ได้เอาปลาเพิ่นเนาะ โอ้ยมันก็ลงน้ำแล้วเนาะน้ำจังซี่ ต้นนานาตีเออไปเรื่อยๆเบิ่ง
แม่น
อืม เพราะว่าหน้าให้มันอยู่จังซั่นมันก็มันสิอยู่บ่ล่ะนั่นมันบ่อยู่เด้บุญมีว่า ของมันลงได้เนาะน้ำ
ครับ ถึกแล้วมันวนกลับมาอั่นบ่
เออดิ้นดิ้นจากกองเขาดิ้นดิ้นดิ้นวนมาอยู่แถวนาตีนั่นแหละ มันสิไปจังไดบาดนี้ คูรูอยู่ทั้งปอดของไข่เนาะ แต่ว่ามันบางไหม เอาดุนน้ำกันพี่น้องผม โอ้ยกูเสียดายเด้
จักนาทีแล้ว
ฮะ
จักนาทีแล้ว
เจ็ด ใจบ่ดีเลยบาดนี้โอ้ยอุตส่าห์เฮ็ดหมองยิ่งอย่างดีไหม
ตลาดแท้เนาะ
อืมมันก็ดิ้นมาบริเวณนั่นล่ะดิ้นจากมองมือซ้ายนัดตีดิ้นวนมาดิอันนี้ไอ้บุญมีเลยเอาขาขวาลงไปปึ๊บว่าสิซ้าวเอาน่ะนะมันบ่ทันเนาะ
ม่อนยังอั่น <laughs> ไฟลุกอยู่นี่อยู่
อืม
นี่เลย นี่ม่อนยังยังนี่
คือบ่เห็นห้อยเหลียดว่ะแต่ว่าดิ้นคักนี่ว่ามันดิ้นธรรมดาดิ
นี่เด้
โอ้ยยิ่งเกินส่วนแล้วคันปานนั้น
ก็สิตุ่มแล้วตุ่มแล้วก็สิเสดิร์ดแล้วก็สิกิ่วเลยจ้อ
อุ้ยดิ้นคันหนูว่าถือมันบ่ดิ้นจังซั่นนี่หนูว่าถือมันเงียบไปเลยดิ
อืม
ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้ยนาทีอยากให้มาอยู่นำกันคักเด้ออยากให้มาพ้อเหตุการณ์นี้คักเด้อ เฮาสิเอาจังไดดี
สรุป สรุปว่าจั่งใด
คันบ่ได้เฮาก็ไปเอาลาบงัวนั่นแหล้ว เปิดเบิ่งแถวนั้นอีกดูแถวทางข้างนัดตีออกมาพี่เพราะว่ามันดิ้นมาอยู่ ทางข้างนั่นมันบ่ได้มามันบ่ได้ดิ้นไปพู้น ตีนมันมันมันเริ่มลงไปเลยกันบ่น้ำนี่
แม่นครับ มันสิได้แนวอื่นนี่บัดนี้
ได้ยัง
ปัญหา
ปลาบ่
ห่วย จักงูจักปลาไหลแล้วบัดนี้
ห่วยอย่าไปเอาของเพิ่น
หลายเลยดิ จะกัน ไม่เจ้า ไป
บ่คือ
บ่ครับผม บ่ได้ครับ
โอ้ โอ้ยตายเน่าอยู่นี่เฮ็ดจังได๋เอาอ้ายมันตะเละใจแท้ คือคันเฮาตีนเคี้ยลงไปมันสิสั้นลงไปเลยบ่
แม่นครับ
อยู่กลางสาพุ่นล่ะซั่นเนาะ โอ้ยแต่เสียดายที่พี่น้อง โอ้ยตับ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 มาเอาขาลงไปซ้าวปอดขึ้นมาดิอันนี้
แต่ว่าถือ
ช่วยก็ถือเกินว่ามั่นใจกันว่าผ้ามาแล้วเนาะก็ถือบ่แม่นถือซ้ำตัวนั้นพอได้ห้องอีกแล้วก็ไอ้หายเงียบไปเด้ดิ้นคักดิ้นแน่ดินัดเย็น โอ้ย ว่างคอรออยู่แถวนี้เนี่ยก็บ่เนาะ โอ้ยกูเลียใจเด้ เป็นก็สวยแล้วพี่น้อง ล้มเลิกก็ล้มเลิกทนแล้วนัดเฮ้ยจังได
อยู่อันได้
อืม
มัน
มันหนามันหนาเกินนะไอ้ผักอันเนี้ย
อืมมันหนา โอ้ยมันตายจมอยู่ในน้ำแล้วป่านนี้มันบ่อยู่เทิงดอกเฮ้ยจังได
จม
คันอยู่เทิงเงือตายนะ
ไม่เป็นถ้าจะอัน อันแลนว่าหันแล้วเล่นเล่บุญ
นะ
เขาแคบเขาแคบแลน ค่าพักปอดข้ามไปฟังพุ่นอีกเลยบุ
โอ้โห บ่ได้มาอีกแล้วเจ็บปวดแค่อีหลีได้ยิงหนูแนวนี้แล้วบ่ได้โตนี่แหม โคตรเจ็บปวดโคตรทรมานเลย
อุปสรรคมองนี่เลยติ
อืมเนี่ย มันดิ้นแห้งไหมมันดิ้นแห้งมันก็ซอดน้ำลงไปแล้วเนาะเฮ้ยสิวางได้
ตัวใหญ่พร้อมน้ำหนักมันหลายพร้อม
อืมโอ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ยใหญ่เกิน ตื่นเต้นสุดๆนั่นแหละ เสียจังได๋พี่น้อง
จะพักปอดก็ว่ามันขนหนูดีนี่คือกันฮะ
อืม ปูนนะบาดนี่ เลิกคักดิ คันเลิกก็บ่นำละคันเฮา ยอมก็ต้องยอมละ มันก็เลิกอยู่แล้วไม่ยาวสองเมตรกว่าพุ่น เออคันมันอยู่มันสิอยู่ทางนี้เลยนี่ โอ้ยคันน้ำแบบบ่มีปอดมันได้หรอนี่เนาะ ลงงมบ่โลด ก็บ่คิดว่ามันสิมาพ้อเหตุการณ์แนวนี้แหล้วบ่คิดว่ามันสิ มันดิ้นแฮงคักอีหลีแม่นั่น
สั่นๆเอาจังซี่ซะ ไป
อืมไป
ไปอีเสือ
อืมถอย ไป ไป หาซื้องัวลาบ บ่มาอีกแล้วบาดนี้ กู้บ่วงดึงลงเพิ่นแน่น่ะ เอ้ยมีเอาบ่วงก่อน โอ้ย บ่เคยพ้อ หนูตัวใหญ่ปานนี้จักเที่ยโอ้ยเรียกใจเด้ อยากสะบดคำหยาบแห้งๆเด้ บ่มาอีกเด้พี่น้องนี่ไม้นี่บ่าวมีเศร้ามาแล้ว มันบ่โล่งเนาะมัน ซี่หัวลงไปใต้ป่าปอด ไปสองเที่ยแล้วเนาะสองไฟแล้วพวกเฮาไปนำกันบ่ได้นี่มันตะเลียใจแท้วะ โอ้ยพี่น้องผมเบิดคำสิเว้า เอาพี่น้องผม กลับด้วยสวัสดิภาพ ผมอะไรทุกสับทุกการที่ตามมาเดิมเจ็บปวดผู้ที่เจ็บปวดคือบ้าวมีเด้พาน้องๆเข้ามาแล้วมันบ่ได้ แต่ว่าคันหื้อปอดคันมันน้องว่ามันเลือกเอาไม้สองเมตรกว่าลงไปนี่มันถ่วมนะน้องเขาว่ามันเลือกมันมันต้องหื้อปอดลงบักหลายหรอกมุดลงไปนะมันเทียมันโม่บ่ได้มันใจสิขาดแต่ว่ามีค่อนข้างมั่นใจว่ามันต้องลงในน้ำนะมันต้องซี่ปอดลงไป ฟังเสียงดินพี่น้องเอ้ยตับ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 หมุนอยู่แบบใจสิขาดไหม โอ้ยบ่เคย พ่อตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ วื้อแล้วก็ ตื่นเต้นเร้าใจขนาดนี้พี่น้องโอ้ย ครับผม หมดคำสิเว้า